สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้พี่ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลยแปลงโฉมค่ะ จากรุ่น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ วันนี้นะคะ แปลงโฉมเป็น Raptor เลยค่ะ รุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เป็นขับ สอง ค่ะ ซิงเกิลเทอร์โบมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมกันเลยค่ะ ว่าวันนี้แปลงโฉมจาก เอ็กซ์ แอล เอส เป็น Raptor ยังไงบ้างนะคะ เปียบเลย เหมือนเลยนะคะพี่ๆ ตัวรถที่พามาให้ชมน้องเป็นสีขาวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ไม่มีสีพิเศษนะคะ แล้วก็นี่เลยเพิ่มเติมเป็นตัวสกู๊ปซ้ายและขวาแบบนี้ค่ะ เหมือน Raptor เลยค่ะ อ่า พามาดูต่อค่ะ สำหรับชุดแต่งของ Raptor ค่ะ มีชิ้นงานนะคะที่มาในชุดของเขาก็จะมีตัวกระจังหน้ากันชนหน้าคิ้วล้อนะคะ แล้วก็ตรงแก้มเดี๋ยวพาไปดู เริ่มจากกระจังหน้าเลยค่ะ มาพร้อมอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวกระจังตัวสีอักษรก็จะเป็นสีดำแบบนี้เหมือน Raptor เลย ไฟ แอล อี ดี สาม จุดค่ะ ที่กระจังหน้าแบบนี้ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานค่ะ เป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวให้ วันนี้เสริมความโดดเด่นค่ะ ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง แล้วก็นี่เลย อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Raptor ค่ะ จะเป็นตัวกันชนด้านหน้านะคะ ตัวชิ้นนี้เลย แล้วก็เพิ่มเติมค่ะ วันนี้เป็นตัวแข้งกันกระแทกนั่นเองนะคะ ทำสีกันชนเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวหูลากจูงนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ จะมีทางด้านซ้ายนะคะ มาให้จากโรงงานไฟตัดหมอกก็มีมาให้เช่นกัน แล้วก็นี่เลยด้านข้างนะคะ พี่ๆจะเห็นนะคะ ในส่วนของบอดี้รถค่ะ มีการขยายตัวถังรถนะคะ ก็แก้มหน้าซ้ายและขวา ก็จะมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูใหญ่ขึ้นเหมือน Raptor เลย อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งชุดนี้ค่ะ นั่นก็คือตัวคิ้วล้อ สีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ งานเนี้ยบเลยนะคะ เหมือนเดิมไม่ได้เจาะตัวรถ แล้วก็ตรงแก้มนะคะ บริเวณนี้ อันนี้ระบายความร้อนไม่ได้นะคะ แต่รูปทรงรูปแบบก็คือเหมือนเลยนะคะ เหมือน Raptor เลยพามาดูต่อที่ช่วงล่างกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะทำการยกหน้า สอง นิ้วหลัง สอง นิ้วด้วยการรองก้อนเปลี่ยนปีกนกและลูกหมากของออปชั่นนั่นเอง ล้อแม็กวันนี้ที่เลือกค่ะ ออฟเซ็ต ลบ สี่สิบสี่ ตัวขนาดรอบวงแม็กนะคะ เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ รอบวง ยี่สิบ นิ้ว วันนี้จับคู่กับยาง เอ็ม ที ค่ะ ซีรีส์ยางจะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง มาดูต่อที่ด้านข้างตัวรถค่ะ กระจกมองข้างนะคะสีดำด้านจากโรงงานค่ะ บานใหญ่ทัศนวิสัยดีเหมือนเดิมมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้าง กันสาดค่ะ ติดเป็นกันสาดแท้ของศูนย์สี่ชิ้นเวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มค่ะ บานหน้าและรอบคันเลือกได้เลยต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์ ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์เบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง ตัวนี้เวลาติดก็สวยด้วย แล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วย พามาดูต่อที่บันไดข้างค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับด้านท้ายเพิ่มเติมเป็นสติกเกอร์ค่ะคำว่า Raptor แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีติดตัวรถสำหรับด้านท้ายค่ะนี่เลย แก้มนะคะซ้ายและขวาสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็จะทำให้ดูมีมิติแบบนี้รับกันกับตัว body ด้านหน้านั่นเอง ไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะทำการเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแต่งนะคะ Full แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ นี่สวยเลยนะคะ ฝาท้ายก็เช่นกันค่ะ เสริมความโดดเด่นนะคะ ด้วยการติดอะคริลิกอักษรคำว่า Raptor นะคะเพิ่มเติม แล้วก็อะคริลิกฝาท้ายคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ สิ่งที่มีมาจากโรงงานค่ะ ไฟเบรกดวงที่ สาม โลโก้ Ford และกล้องถอยหลังตัวนี้มีมาจากโรงงานเลย บันได นะคะ เออขอโทษกันชนท้าย กันชนท้ายค่ะ สีดำด้านตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเอง บอกเลยคันนี้มองเผินๆพี่ๆค่ะ เหมือนเหมือนเลยนะคะ ตอนวิ่งบนท้องถนนนะ สวยมากๆเลย พี่ๆท่านใดชอบนะคะ ย้ำกันอีกครั้ง ต้นแบบที่นำมาแต่งเป็นรถ สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกเลย แปลงโฉมเป็น Raptor นั่นเองค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจและชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ง่ายนิดเดียวส่งรูปนะหรือคลิปนี้ให้เก่งกี้เลยเลย และถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆชอบและดูอยู่แล้วส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกัน ช่องทางการติดต่อค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ หรือ ไลน์ แอดนะคะ มีในรายละเอียดนะคะ description ใต้คลิปนี้ค่ะ รายละเอียดมีช่องทางการติดต่อเก่งกี้ไว้ สามารถทักทายมาสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วฝากพี่ๆเอ็นดูเก่งกี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหนมา และรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย